นี่ขังไว้ในน้ำครับโอ้โห เยอะมากเลยนะท่านผู้ชม
แล้วเมื่อวานก็ไปอ่ะ
อ๋อเลี้ยงหมูด้วย
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมู
อ๋อ
เมื่อวานไปกดกันมา4-5 ถุงปุ๋ยอะถุงปุ๋ยใหญ่นะถุงปุ๋ย50 โลอะ
อ๋อ แล้วได้ปลาอะไรอ่ะ
ตอนนี้ปลาตะเพียนปลากด
อ๋อปลานิลปลาตะเพียนปลากดโอ้โหเพียบเลย
ปลายังไงปลา ปลา
มันจะไม่100 โลเลยเหรอแต่ขนาดนั้นน่ะ
ฮะ
ไม่ได้100 กิโลเลยเหรอ
โอ้ย300-400 โลมั้ง
โอ้โหท่านผู้ชมเมื่อวานบอกได้เยอะอยู่คลอง10เหมือนกันนะ
เมื่อวานเนี่ย
โอเคโอเคขอบคุณมาก
ครับ
ปลาตายไวมากเลยฮะ เนี่ยฮะทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างทำกับข้าวด้วยหาปลาด้วยเลี้ยงหลานไปด้วย เนี่ย ดูดิ กลัวปลาตายจะต้องล่องน้ำไปโน่นนะเพราะบ้านอยู่ตรงโน้นครับ โน่นนะฮะบ้าน มองเห็นอยู่ติดคลอง นี่นะปลาเยอะแยะเลยนะ ปลาที่เราดูมาสักพักนี่นะยกไม่ไหวครับ ได้หลายโล ได้แล้วฮะได้กระชังปลาแล้วก็จะล่องน้ำไป อากาศก็หนาวด้วยดิ มันหนาวไหมล่ะตอนเนี้ย <laughs> เนี่ย เอาน้ำอุ่นเหรอเออดีดีดีน้ำอุ่น ล่องไปแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอาปลาไปเก็บฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราไปดู เนี่ย เรารู้วิธีการรักษาปลาไม่ให้ปลาตาย ถ้าเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็จะตายนะ ได้ปลาแล้วก็ไปแล้วครับ ชีวิตคนริมคลองนะท่านผู้ชม รู้จักหาอยู่หากินแล้วก็ รู้จัก เก็บปลา ว่าทำยังไงปลาจะไม่ตายไม่เน่า ล่องน้ำไปแล้วน้ำลึกนะท่านผู้ชมแต่ต้องใช้ตัวช่วย ถ้าคนไม่เป็นก็ ไม่ได้ จมน้ำเลยนี่เขามีตัวช่วยนะมีทุ่นนะ มีทุ่นมีทุ่น นะบ้าน อยู่นั่นเดี๋ยวจะล่อง น้ำไป ลอยไปเรื่อยๆ ลองไปแล้ว แล้วไม้ใครไปทำไว้ทำอะไรน่ะ
ไม่รู้ใครก็มาทำไว้
อ๋อ แล้วดักปลาหรือเปล่าไม่รู้
ตอนแรกเขาไป เอาน้ำ
แสดงว่าเป็นดักปลา
โอ้มันไปตักไปแล้วนะ
ไม่เขามาทำที่หลังนี่แหละ นั่นไงปลามันยังปลายังอยู่เลยน่ะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะบ้านอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ เดี๋ยวจะไปขึ้นตรงบ้านนะเอาปลาไปไว้ที่นั่นนะครับ ล่องน้ำไปแล้ว ถ้าไม่มีตัวช่วยนี้ไม่รอดนะท่านผู้ชม ห้ามเลียนแบบนะแต่ต้องมีตัว ถึงบ้านแล้วฮะนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละครับ ไว้ในน้ำนะท่านผู้ชม นี่ขังไว้ในน้ำครับโอ้โห เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมยกไม่ไหวครับ ยกไม่ไหวฮะท่านผู้ชม ยกไม่ขึ้นเลยครับโอ้เยอะมากเลยฮะ นี่ขังไว้ก่อน โอ้วันนี้ได้เยอะนะท่านผู้ชม ฝนมันตก ฝนมันตกนะท่านผู้ชมฝนมันตก พอฝนตกนี่ปลาขึ้นเยอะ โอ้